สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายบุ๋มมาซื้อขนม เอ่อ บ่แม่นขนมจีนเด้อจ้ะ ว่าสิซื้อขนมจีนบ่ได้พี่น้อง ไปได้ตำบักหุ่งใส่อีปูพะนะ พอดียายบุ๋ม อั่น ขี่รถผ่านมาอยากกินอิหยังแบบส่วงส่วงเผ็ดเผ็ดส้มส้มพี่น้อง พอดีเห็นเขาขายอยู่ข้างทาง วัยเด็กน้อยวัยรุ่นตำซั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าก็ตำเป็นตาแซ่บอยู่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าขายบ่แพงพร้อมเดะพี่น้อง ขายถูกถูก บ่รู้ว่ารสชาติสิเป็นประมาณใดเดะจ้ะ อืม แต่หน้าตาสีสันก็น่ากินอยู่จ้ะ หกสิบบาทพี่น้อง แต่ก็สามารถกินได้ อ่า ประมาณนี้เลยพี่น้อง อืม คือเขาเจ้าเฮ็ดเองใส่ฮอดกุ้งสดเด้อพี่น้อง มันก็บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ มันก็พอกินได้เนาะพู้นน่ะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อจ้ะ ยายบุ๋มว่ามันเป็นตาแซ่บ แต่ว่าหากเป็นตาเผ็ดคัก ผักบุ้งก็งามงามพี่น้องผักบุ้ง เป็นตากินแซ่บฮ้าย ใส่ลองเบิ่งกันน่ะ บักหุ่งเส้นบักหุ่งบ่มีเลยพี่น้องตำทะเลนี่ มันแม่นบ่ล่ะตำทะเลบักหุ่งบ่มีเลยนี่ มีแต่เครื่องล้วนล้วนพี่น้อง หือ แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ อืม มีฮอดกุ้ง คักอยู่พี่น้อง ส่วง โอ้ เผ็ดคัก บางทีอะ ผู้ชายเพิ่นก็ตำแซ่บกว่าผู้หญิงเนาะพี่น้อง โอเคเลยได้เลยพี่น้องแซ่บอยู่ หากเผ็ด เผ็ดเป็นตาหน่ายพี่น้อง อื้อหือ คักอยู่น่ะ โอ้ อื้อหือ สุดพี่น้องสุด ส้มเปรี้ยวหวานเผ็ด คักอยู่ แซ่บพี่น้องโดยรวม มาเด้อมากินตำบักหุ่งนำกัน อืม แซ่บแท้พี่น้อง กุ้ง อืม คัก ใส่มือเลยพี่น้องแซ่บ เอาช้อนบ่แซ่บ อืม อืม ช่วง ช่วงแล้วจ้ะ อืม บ่ไหวเผ็ด อืม กับ ประเทศ อืม มาเด้อ มาเผ็ดมาสวงเหรอ เวลาเมื่อเมื่อหันห่อน กินตำบักหุ่งพี่น้อง ส่วง สุดเลย อืม จับ คักอยู่ โอ้ มาได้จ้ะกินน้ำกัน ส่วงค่ะเผ็ดค่ะ ว่าเผ็ดเองค่ะพี่น้องพริก บอกว่าเอาส่วงๆไปเผ็ดเด้อ ตัดให้ยังค่ะพี่น้อง มาจ้ะกินน้ำกัน แซ่บๆพี่น้อง